ผีทางสะดวกโยเคอเรสปืนสนใจเบนจามินเซตโก้ทางสะดวกว่ะทุกคนเพราะว่าอะไรครับคู่แข่งเบอร์หนึ่งของเราอาร์เซนอลครับแหล่งข่าวจากฟอร์เรนแฟตเทนเบิร์กนะครับอันนี้แหล่งข่าวแบบ tier สูงเลยนะว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้เดินดิวจริงจังกับเบนจามินเซตโก้ครับไม่ใช่วิกตอร์โยเคอเรสนะ ข่าวดีนี่ว่า เย็ดเก้ทางสะดวกแล้วแมนยูประกอบกับฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับได้รายงานเมื่อวานนะครับว่าแมนยูไนเต็ดครับกับดีลของวิกตอร์โยเคอเรสยังคงเปิดกว้างครับในการที่จะเจรจากันครับ เอาว่าเอาตึงว่าตึงเยดโดโรเปสเอาว่าน้องโยโยเคอเรส มาอยู่ทีมพี่ว่ะน้องมาเองมาทีมพี่อ่ะเองง่ายกว่าเยอะถูกป่ะถ้าเองไปอาร์เซนอลหรือเองไปทีมอื่นเนี่ยเองต้องไปปรับตัวกับระบบแผนการเล่นของทีมใหม่ถูกป่ะแต่เองมาแมนยูเนี่ยเองอยู่กับนายเก่าเองเองอยู่กับพี่เจ๋งลูเบนโมริมเนี่ยเองเล่นระบบเดิมเองเล่นแผนเดิมมันเข้าแก๊ปเองอยู่แล้วเองเครื่องติดง่ายอยู่แล้วเข้าใจป่ะแล้วแมนยูไนเต็ดเนี่ยต้องการอยู่แล้วเข้าใจป่ะตัวที่แม่งยิงระเบิดระเบ้อนะแล้วดูดิโยเคเรสลูกการเนี้ยแม่งดาวซัลโวยุโรปอ่ะแม่งยิงบ้าอะไรอ่ะแม่งยิงระเบิดเลยอ่ะดูดิห้าสามลูกอ่ะโคตรโหดเลยยัดแค่และกองหน้าโหดๆแบบเนี้ยแม่งหมอแมนยูอยู่แล้วเพราะแมนยูแม่ง want แม่งต้องการแม่ง wanted ที่สุดอยู่แล้วเพราะลูกการนี้แมนยูแม่งสากกระเบือครับกองหน้าฉะนั้นก็ต้องหาตัวยิงระเบิดเข้ามาซะเลย <laughs> ผมบอกให้ตรงนี้นะไม่ต้องไปมองใครเลยครับกองหน้ากูไม่สนใจใครทั้งนั้นน่ะจะเรียนดีแลบจะมาเตต้าหรือใครกูไม่สนกูสนแค่โยเคอเรสแค่นั้นฉะนั้นเนี่ยค่าฉีกมันมีครับแค่หกสิบกว่าล้านครับสำหรับโยเคเรสเข้าใจปะมันไม่จำเป็นจะต้องกูต้องไปจ่ายเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยล้านไม่จำเป็นค่าฉีกเขามีอยู่แค่หกสิบกว่าล้านแค่พี่เจ๋งลูเบโนริมต่อสายตรงน้องโยมาหาพี่หน่อยเซมาเล่นให้พี่หน่อยนะลูกน้องเก่านะมาอยู่เจ้านายเก่าหน่อยนิดนึงนะมาร่วมกันมาเถลิงมาถลุงประตงประตูเนี่ยในถ้วยพรีเมียร์ลีกหน่อยนะเพราะอะไรเพราะโปรแกรมกลางสัปดาห์เนี่ยแมนยูแม่งไม่มีเตะใช่เปล่านะหมายว่าอะไรครับแมนยูแม่งฟิตเต็มถังนะฟิตแบบชาวบ้านเขารอช้อนหน้าแกงอย่างเดียวนะครับใครเตะบอลยุโรปมาเนี่ยสุดสัปดาห์เจอกูกูรอช้อนหน้าแกงอย่างเดียวช้อนไม่พอนะและถ้าพี่ได้เองนะโยเคเรสนะยิงระเบิดระเบ้อนะเอาแม่งให้ไส้แตกทุกทีม <laughs> ก็อย่างที่พี่บอกไงครับว่าถ้ากลางเป็นอูกาเต้ไลเดอร์คู่บนเป็นคุนย่าบูโน่แล้วถ้าหน้าเป็นโยเคเรสเนี่ยมึงจะไม่ให้กูบอกว่าลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เยี่ยงไรกูลุ้นแน่นอนเต็มตัวฮะแบบนั้นน่ะ <laughs> แต่ก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่าเราจะลุ้นไม่ลุ้นอยู่ที่กองหน้าก็เราก็ต้องดูกองหน้าครับว่าเราได้โยเคเรสหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้เราคงลุ้นยากครับอย่าว่าจะลุ้นแชมป์ยากเลยลุ้น top four ยังยากแต่ถ้าเราได้กูไม่ลุ้นหรอก top four อ่ะกูลุ้นแม่งยำแชมป์พรีเมียร์ลีกเลย เดี๋ยวพอพี่พูดไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนร้อนอีกผมก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเราคุยเรื่องแมนยูกันนะแล้วทำไมเด็กน้องๆหนูๆเดลิพูต้องมาร้อนต้องมาดิ้นต้องมาแบบว่าที่ทุรนทุรายแบบว่าไม่ไหวอะไรเงี้ยอิจฉาอะไรอ่ะกลัวเหรอกลัวแมนยูจะได้แบบนั้นจริงเหรอ ขอให้แม่งเป็นอย่างนั้นแล้วกันเองจะได้กลัวตัวสั่น ตอนนี้อย่าเพิ่งกลัวเพราะพี่ยังไม่ได้รอให้พี่ได้ก่อนและเดี๋ยวค่อยพูดว่าเนี่ยค่อยเม้นมาเลยว่าผมกลัวแมนยูครับทีเดียวพร้อมกันทีเดียววันนั้นรอให้พี่ได้โยเคเรสเต็มตัวก่อนแล้วค่อยกลัวทีเดียว ฉะนั้นอันนี้เป็นข่าวดีครับว่าเฮ้ยทีมที่เป็นตัวเต็งเนี่ยที่แบบจะแย่งเราอันดับหนึ่งเนี่ยมันเป็นเป้าหมายแล้วมันไปเอาเบนจามินเซโก้เพราะอะไรครับเพราะมิเกลอาร์เตต้าดันชอบแล้วก็ถูกใจเบนจามินเชสโก้ เข้าทางกูเลยกูหูกูกูไหวแหละดีแล้วโอ้ยคือตอนนั้นผมก็พูดเล่นๆนะว่าเฮ้ยอย่าเอาโยเคเรสกูเลยกูขอว่าอาร์เซนอลนะเออเองไปเอาเบนจามินเซโก้ก็ได้ตอนนี้ก็เออก็นะก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะแล้วก็ไม่มีข่าวกับใครด้วยถ้าเองไปเอาก็มันก็คงไม่ยากหรอกแล้วแม่งเกิดขึ้นจริงดูดิและสื่อ tier สูงด้วยนะฟอร์เรนแฟตเทนเบิร์กด้วยนะรายงานนะครับว่าอาร์เซนอลจะเอาเซโก้นะครับดีลแบบจริงจังด้วยอันนี้ผมก็ยินดีด้วยนะกับอาร์เซนอลนะที่จะได้เซโก้นะเราจะได้แบ่งแบ่งกองหน้ากันพี่ก็จะได้ไปเดินดิวโยเคเรสแบบเต็มตัวนะแบ่งแบ่งกันไปอาร์เซนอลได้เซโก้ใช่ไหมแมนยูได้โยเคเรสโอ้โหสนุกสนานเลยฤดูกาลหน้าสนุกสนานเลยมันเลยนะเนี้ยมาได้แหละครับนายเก่าเขาอยู่เนี่ยนะพี่เจ๋งเขาอยู่เนี่ยฮะดูทรงอยู่แล้วไม่ไม่แคล้วไม่น่าจะรอดแมนยูอ่ะเพราะด้วยสถานการณ์แมนยูมันรอไม่ได้ครับรอไม่ได้ในความหมายคืออะไรรอที่จะปั้นกองหน้าไม่ได้มึงต้องเอาตัวยิงตัวระดับพักการมาก่อนถ้ามึงอยากปั้นกองหน้ามึงก็ต้องเอามาเป็นกองหน้าเบอร์สองไม่ใช่ไปกองหน้าเบอร์หนึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนกับออยลุนน่ะเอาเด็กมาแบกอ่ะเป็นไงเละเลยพังถูกไหมมันไม่ไหวมันยังไม่เก๋ามันยังไม่นิ่งพอใช่ไหมเราต้องเอามือเพชรฆาตมาอาจจะถ้าอยากจะปั้นเลียมดีแลบน่ะอ่ะขายเอาลืมไปก็เอามาเป็นกองหน้าเบอร์สองครับเลียมดีแลบเอาไปเป็นกองหน้าสำรองน้องโยเคเรสไปเอาแค่นั้นเองแต่โยเคเรสเนี่ยต้องเป็นเบอร์หนึ่งแค่คิดก็มาแล้วนะแต่ถ้าไม่ใช่มันเป็นแค่ดีแลบเป็นมาเตต้าเป็นหาอะไรก็ไม่รู้เป็นกองหน้าเกบีมาเนี่ยผมไม่ผมไม่กล้าลุ้นอะไรเลยครับแต่ว่าแต่แชมป์เลยฮะ top four ผมยังไม่กล้าเลยเออนี่พูดจริงๆเพราะผลงานแมนยูอย่างพี่ย้ำนะว่าจะดีไม่ดีเนี่ยฤดูกาลหน้าขึ้นอยู่กับว่าแมนยูซื้อกองหน้าเนี่ยเป็นใครครับตรงนั้นแหละครับมันจะบอกว่าแมนยูจะอยู่จุดไหนในฤดูกาลหน้าครับเอาง่ายๆนะถามว่าเฮ้ยเรามีเงินซื้อเหรอโยเคเรสเอาแค่คุณย่าเอาหกสิบสองล้านอ่ะบวกกับโยเคเรสอีกหกสิบห้าล้านรวมกันมันก็ร้อยประมาณร้อยสามสิบล้านมีเงินซื้ออยู่แล้วครับถ้าแค่ร้อยสามสิบล้านอ่ะมันมีเงินซื้ออยู่แล้วคือโยเคเรสมันมีค่าฉีกไงมันไม่จำเป็นต้องไปซื้อถึงร้อยล้านไงมันหกสิบกว่าล้านคุณย่าน่ะมาอยู่แล้วแน่ๆครับแต่คุณย่ามาเรามาเล่นเบอร์สิบคู่กับบูโน่นะแต่เบอร์เก้าเนี่ยกองหน้าตัวยิงเนี่ยต้องเป็นโยเคเรสเท่านั้นเลยฉะนั้นเนี่ยโยเคเรสเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ยินบ่อยแน่ๆครับหลังจากเนี้ยผมบอกได้เลยแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะเป็นข่าวหรือว่า มีความคืบหน้าหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยกับโยเคอเรสหลังจบฤดูกาลนี้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบกลิ่นนี่แม่งฉุนแบบฉุนมากแล้วว่าอารมณ์เหมือนคุณย่าตอนนี้มันจะฉุนแบบนั้นเลยอ่ะเพราะว่าความสบายใจที่พี่บอกคือว่าอาร์เซนอลมันถอยไปแล้วอะไรว่าเขาไปเอาเชสโก้แล้วโอ้โหเป็นตามที่พูดเป๊ะเลยปากพี่นี่แม่งสมพรปากจริงไปเอาเชสโก้เลยโยเคเรสของเรา ตามนั้นเด็กผีทุกคนนะคอยติดตามข่าวจากพี่หรือจากแหล่งข่าวอะไรก็ได้นะครับให้ดีทุกๆวันนะครับว่าเรื่องดิวโยเคเรสเนี่ยพี่บอกเลยครับมันเป็นเรื่องเบอร์หนึ่งของเราอะเรื่องกองหน้าเนี่ยอันนี้คือเบอร์หนึ่งเลยมันจะชี้ชะตาเราเลยครับว่าฤดูกาลหน้าผลงานเรามันจะเป็นยังไงฉะนั้นให้ติดตามอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะดิวของวิคตอร์โยเคเรสเด็กเก่าของพี่เจ๋งครับเราจะได้ทำท่านี้ด้วยกันครับฤดูกาลหน้าท่านี้แม่งก็เหมือนปีศาจนะเท่ๆอยู่นะโยเคเรส
จองรถยนต์ซูซูกิวันนี้รับดีลพิเศษ Suzuki Drive Your Dream พบกับข้อเสนอดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือน หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน พร้อมส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท หรือ Suzuki Worry Free โปรแกรม เจ็ด ปี รับความคุ้มค่าที่คุณเลือกเอง ได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ